สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์ วันนี้ครูอาร์มก็จะมีแบบฝึกหัดมาฝากกันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดเรื่อง การวิเคราะห์และการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละความยากง่ายจะเป็นเช่นไร เราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัดชุดที่ 4.9 ในตอนที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการหาดอกเบี้ยนะในเวลา 1 ปีนะครับนะเหมือนหรือแตกต่างจากคราวที่แล้วอย่างไรนะครับ วันนี้มีโจทย์ 2 ข้อก็คือข้อ 2 กับข้อ 3 เดี๋ยวเราทำไปทีเดียวเลยนะครับ ก่อนจะชมคลิปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับครูอาร์มก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ วันนี้เรามาดูโจทย์ในข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 กัน โจทย์มีอยู่ว่ากล้วยไม้นะครับกู้เงิน 200,000 บาท กับธนาคารแห่งหนึ่ง โดยธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 7% ต่อปี เมื่อครบ 1 ปีกล้วยไม้จะต้องจ่ายเงินกู้ทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยให้ธนาคารกี่บาทนะครับ วิเคราะห์โจทย์ก่อน คำถามคือเมื่อครบ 1 ปีกล้วยไม้จะต้องจ่ายเงินกู้ทั้งหมดพร้อมดอกเบี้ยให้ธนาคารกี่บาทนะนี่คือคำถามนะครับให้เป็นสีชมพู สิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับกล้วยไม้กู้เงิน 200,000 บาทให้เป็นสีฟ้า กู้ด้วยอัตราดอกเบี้ย 7% ต่อปีนะครับ ข้อ 1 โจทย์ถามว่า ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ 7% ต่อปีเมื่อครบ 1 ปีหมายความว่าอย่างไรนะครับก็หมายความว่าถ้าเรากู้เงิน100 บาทนะเมื่อครบ 1 ปีเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย 7 บาทนะครับเมื่อดอกเบี้ยมันเป็น 7% ใช่ไหม นะครับแต่ถ้าเรา กู้เงินมา 1,000 บาทเพราะฉะนั้นเราต้องเสียค่าดอกเบี้ยเมื่อครบ 1 ปี 70 บาทตามลำดับนะครับกู้ 10,000 บาท ก็ต้องเสียไป 700 นะตามเงินกู้ที่มากขึ้นนะครับ ข้อนี้เราอธิบายก่อนเลยถ้ากู้เงิน 100 บาท ครบ 1 ปีจะต้องจ่ายดอกเบี้ย 7 บาท ต่อไปข้อ2นะครับถ้ากู้เงิน1บาทครบ1ปีจะต้องจ่ายดอกเบี้ยกี่บาทเหมือนข้อที่แล้วเลย ถ้ากู้1บาทก็จ่ายดอกเบี้ยไปเศษ7ส่วน100นั่นเองนะครับ นำมาเขียนใส่เลย ถ้ากู้เงิน1บาท ครบ1ปี จะต้องจ่ายดอกเบี้ย เศษ7ส่วน100บาทนะครับ ต่อไปข้อ3กู้เงิน 200,000 บาทครบ1ปีจะต้องจ่ายดอกเบี้ยกี่บาท เดี๋ยวเรามาคูณกันนะครับก็คือนำ 200,000 นะเงินกู้ใช่ไหม คูณกับดอกเบี้ยก็คือเศษ7ส่วน100นะครับ นะดอกเบี้ยร้อยละ7ต่อปี สำรวจ0เพื่อหารออกไปนะครับมี0 2ตัวนะก็ไปหารข้างบน2ตัวนะครับ เท่ากับก็เหลือเป็น 2,000 ใช่ไหม คูณอยู่กับ7 2,000 มาจากไหน 2,000 ที่มี0 3ตัวมาจากตรงนี้นะครับที่ยังรอดชีวิตอยู่ นำมาใส่นะไม่โดนค่านะครับ 2,000 คูณกับ7ได้เท่าไหร่2คูณ7เป็น14แล้วเติม0ต่อท้ายไป3ตัว นะครับหน่วยเป็นบาท นะเพราะฉะนั้นเมื่อกู้เงิน 200,000 เมื่อครบ1ปีจะต้องเสียดอกเบี้ย 14,000 บาทนะครับ โจทย์ข้อ4จึงถามว่าจะต้องจ่ายเงินคืนให้ธนาคารทั้งหมดกี่บาทเราก็นำ 200,000 ไปบวกกับดอกเบี้ยนะครับจึงจะได้คำตอบ ใส่เลย 200,000 บวกค่าดอกเบี้ยก็คือ 14,000 เพราะฉะนั้นตอบได้เลยนะครับ ต้องจ่ายเงินทั้งหมด 214,000 บาท หน่วยเป็นบาทนะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่2ต่อมาโจทย์ข้อ3นะครับกบัวฝากเงิน 4,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่งเมื่อสิ้นปีกบัวมีเงินในบัญชีจำนวน 4,400 บาท โจทย์ถามว่าธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้กบัวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามให้เป็นสีชมพูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือกบัวฝากเงิน 4,000 บาท เมื่อครบกำหนดสิ้นปีเงินในบัญชีกบัวเพิ่มขึ้นเป็น 4,400 บาท เพราะฉะนั้นจากโจทย์แสดงว่าเงินที่เพิ่มมา 400 บาทใช่ไหม เพราะเงินเดิมคือ 4,000 นะครับ โจทย์ข้อที่ 1 ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยให้กอบัวกี่บาทนะครับ มันตอบได้เลย จ่ายดอกมา 400 บาท ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยให้กอบัว ก็คือนำ 4,400 ใช่ไหม ไปลบกับ 4,000 นะครับ ดูซิเงินที่เพิ่มมาเท่าไหร่ คำตอบคือ 400 บาท นี่คือเงินดอกเบี้ยที่เพิ่มมาใช่ไหมครับ ต่อไปข้อ 2 ดอกเบี้ยที่ได้รับต่อเงินต้นที่ฝากคิดเป็นเศษส่วนเท่าใด ไม่ยาก ก็คือที่เพิ่มมา 400 ใช่ไหม เงินต้นคือ 4,000 นะครับ แค่นี้เองนะ ก็คิดเป็นเศษ 400 ส่วน 4,000 ของเงินที่ฝากนะครับคิดเป็นเศษ 400 ส่วนด้วย 4,000 นะครับ ของเงินที่ฝาก ต่อไปข้อ 3 ถ้าฝากเงิน 100 บาท จะได้รับดอกเบี้ยกี่บาทนะครับ ถ้าฝากเงิน 100 บาท เราก็จะได้รับดอกเบี้ยก็คือนำในข้อที่ 2 นะครับ ไปคูณกับ 100 นะ จะได้คำตอบนะ เขียนลงไป ถ้าฝากเงิน 100 บาท จะได้รับดอกเบี้ยก็คือนำเศษ 400 ส่วน 4,000 เมื่อกี้นะครับ ไปคูณด้วย 100 นะ เดี๋ยวเราสำรวจค่า0ทิ้งก่อนนะครับ 0 หาร 0 หมดไป 0 หาร 0 หมดไป 0 หาร 0 หมดไปนะครับ 4 ขึ้นไปหาร 40 ก็ได้ 10 ใช่ไหมครับ เพราะว่า 4 คูณ 10 เป็น 40 เพราะฉะนั้นเราตอบได้เลย เหลือ 10 บาท ต่อไปข้อ 4 นะครับ ข้อสุดท้าย ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากให้กอบัวกี่เปอร์เซ็นต์ ตอบได้เลยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 10% อ้าวนำมาใส่ ธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ย เงินฝากให้กอบัว 10% นะครับ เรียบร้อยในข้อที่3นะเป็นยังไงบ้าง จบกันไปแล้วนะครับกับแบบฝึกหัดในชุดที่ 4.9 ในตอนที่ 2 นะครับ นะตอนนี้ก็จะมี 2 ข้อใหญ่นะข้อ 2 กับข้อ 3 นะ ครั้งต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึกหัดในชุดที่ 4.10 นะโจทย์ปัญหาร้อยละกับดอกเบี้ยในเวลามากกว่าหรือน้อยกว่า 1 ปีนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ความต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ